ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาที่ถนน แถว ฝั่งไปเทสโก้นะฮะก็เป็นยามค่ำคืนแล้ว เทสโก้โลตัสนะผมก็จะมาตรงร้านตรงนี้นะฮะ มันจะมีอาหารฝั่งนู้นนะครับจะมีอาหาร มีแกงมีอะไรถุง30 บาท20 บาทอะไรก็ว่าไปนะครับ จะเป็นก็เดินมายาวก็อากาศก็เย็นดีวันนี้ร้อนนะครับวันนี้ร้อน อันนี้ก็เย็นดีแล้วก็ค่อยๆเดินมาเนาะครับ ก็ต้องระวังรถระวังลานะครับพี่น้อง เดินทางในถนน <laughs> ครับศิลปินก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดินนะครับเดินนะครับโอ้แสงไฟครับ สวัสดีครับ เจ้าภาพ สวัสดีพี่น้องยามค่ำคืน ครับครับครับ มีเจ้าหน่อยเดินต้องมาตัวหนึ่ง เดินต้องมาครับก็ หนูครับเดินต้องอยู่ข้างหลัง ต้องในตัวหนึ่งใช่ไหม ตัวขาวครับประมาณนี้ครับ ครับครับเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นี่แกง รถไถแกง มันเก่งรถไถแกงมันจะแรงได้ยังไงฮะ ดูนะครับ ให้รถเขาเบาๆก่อนครับ สำหรับถนนนี้เมืองอะไรของเรานะครับอย่าลืมมาเที่ยวนะครับพี่น้องจะได้ไม่มีเหตุการณ์แล้วก็เราที่เราก็คอยดูแลทุกคนก็ช่วยกัน ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยนะครับปกป้องชายแดนของเรานะครับ ครับครับ ข้ามนะครับพี่น้อง ครับนะครับอ๋อนะครับพี่น้องหนุ่ม <laughs> ตามมาเลยครับพี่น้อง ครับโอเคครับ แสงไฟสวยงามยามค่ำคืนนะครับ ไฟอะไรเมื่อกี้โอ้ไฟรถ ครับครับข้ามมาก็ต้องระมัดระวังนะครับ มากันเร็วเลยครับโอ้ เลยครับพี่น้อง คอยดูแลนะครับพี่น้อง โอเคครับ ข้ามมาแล้วครับซื้อแกงนะครับน้อง ครับบรรยากาศ มาซื้อแกงแล้วทีนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ซื้อแกงไปให้ผู้ปกครองนะ วันนี้ก็ ถ่ายมาด้วยวิดีโอแล้วเอาไปใส่เสียงโอ้ยมีแค่เลย อะไรอีกอ่ะ เขาน่าจะกิน
มันตีนด้วย
เขาน่าจะกินอะไรดีกว่า
เดี๋ยวว่าเนี่ยดูว่าตอนนี้ว่าจะหมดยัง
ครับ
มันตีนไหมล่ะ ไม่เหรอ
ไม่ต้องเอาไปนี่เสียชื่อลูกค้าหรอก
อันนี้แหละ
อะไรลูกอีกอะไร
ต้มจืดต้มจืดอันนี้จืด ต้มจืดมะระ
อ่า
นี่ อันนี้คือต้นน้ำปลาร้าเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้ดีกว่านี่ต้มจืดมะระ ครับต้มจืดมะระนะครับ นี่เป็นร้านลูกศิษย์นะฮะร้านลูกศิษย์ร้านลูกศิษย์ เดี๋ยวจะเอาไปใส่เสียงกีตาร์ โอเคครับ โอเค ครับประมาณนี้นะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ก็ 637อ่ะ
มีบัวลอยด้วย
ใช่ใช่
นี่
ก็เออ
เราซื้อ
กินไหม
อันนี้เป็น ตัวเขียว <laughs> ทำคลิปนะ
ถุงเลย3 บาทก็เงิน
โอ้ ครับ ไอ้หนูโอ้หนูขับรถเหรอ ระวังนะนักเรียนอยู่ปไหนเนี่ย <laughs> ไอ้หนูน้อยขับรถครับครับ ต้องระวังนะครับขับดีๆนะครับ โอ้ นักเรียนตัวเล็กมากเลยหนุนไปแล้วครับนุ่น
ช้างสอง
ไปแล้วครับนักเรียน ครับต้องระมัดระวัง ไอ้หนูมันขับรถต้องระมัดระวังนะครับโอเคครับพี่น้อง อย่าลืมมาอุดหนุนที่ร้านลูกศิษย์นะครับอันนี้เป็นปลาทอดมันเนาะ อันนั้นได้ถั่วเขียวไปแล้ว อ่ะอันนี้ก็แล้วกัน อันนี้มัน เอาข้าวเหนียวดำโอเค อันนี้อีกถุงจ้ะ อันนี้คือ
อยากจะร้องไห้ทุกวันเนี่ย
ขมเมาจึงตะเนิบนะ <laughs> ขมเมาจึงตะเนิบบายข้าวเหนียวดำ ครูพูดภาษาเขมรได้ 80% อ่ะ โอเค เคยไปสอนนักเรียนเขมรอยู่ประมาณ3 ปี เอาโอเค ครับนี่
50ค่ะ
ก็ร้านลูกศิษย์นะครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับอ้าวแค่นี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ